ไว้ร่าเริงเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ทีมงาน จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูกไป ไปลูกเบาลูกเบาเบาลูก
โอ้โอ้โอ้
เบาลูกเบา
โอ้โอ้โอ้
ไปลูกไป
ไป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 
ได้
ไล่มันไป
เบาลูกเบา
รวบอีกแล้วเบิ่งดีๆท่านเบิ่งด้านในเด้อ
ครับ
มันเป็นดวลจังหวะสุดท้ายอีกแล้วนะครับ
บ่ใจปัญหา
นี่ละจังหวะนี้ เมื่อวานนี่ก็ดวล
ลาก ลากออกลากออก
ล้างให้สะอาดเด้อนายเด้อ ล้างให้สะอาดเด้ออีหลาเด้อ
โอ้เล็กผู้ใหญ่ก็ดีแต่ว่า
โอ้มันคนละเล็กบ่ได้ สพอบ่140กับ400เพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้านว่า
<laughs> จังหวะสุดท้ายเป็นลักษณะหัวไฟเปิดหน่อย
นั่นล่ะจังหวะที่มัน
เปิดหน่อยก็สร้างมันเถาะหางดี
จังหวะสุดท้ายมันเป็นด่วนๆจักหน่อยเนี่ยเบื้องน้ำนะครับจังหวะนั้น
เปิดหน่อยก็สร้างมันตัดทีเอ้ยมันเบาอยู่ เลขกำกับพอแพงนะครับเอาเบิ่งกันไปลุ้นกันไปนะครับพี่น้อง การบรรยายบั้งไฟเพื่อให้ได้อรรถรสกับ